สวัสดีค่ะ นิชาจาก The Girl with CG สำหรับคลิปนี้เราอยู่ใน Blender สี่จุดศูนย์ สำหรับทริปสั้นๆกับนิชาวันนี้เราจะมาดูวิธีการ Snap แบบใหม่ใน Blender สี่จุดศูนย์ กันนะ เริ่มแรกเลยเนี่ย นิชาก็จะขอ Duplicate นะคะ ในส่วนของคิ้วขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะ โดยการกด Shift D นะคะ เราจะได้คิ้วเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะ ทีนี้นิชาอยากจะจัดการ Snap นะคะ วิธีการ Snap แนวใหม่ก็คือเราจะกด G นะ จะเป็นคำสั่ง grab นะคะ จากนั้นให้เรากดตัว B นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีไอคอนนะคะ รูปนะคะ สีเหลืองอยู่นะคะ เราสามารถที่จะทำการเลือกนะคะ จุดที่เราจะทำการ snap ได้นะ เช่น ในส่วนของเส้น edge ตรงนี้คลิกเข้าไปแบบนี้นะ จากนั้นให้เรานะคะทำการเลื่อนไปที่วัตถุที่เราต้องการจะ snap นะคะ นี่เส้น edge กับเส้น edge นะคะ เส้น edge ตัวนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าตรงกลางตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ นิชาก็จะทำการ snap นะคะ ที่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่านิชาทำการ duplicate อีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยการกด Shift D นะ แบบนี้นะ แล้วก็นิชาจะอยากจะ snap นะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ อยากจะ snap face นะ ก็สามารถทำได้โดยการกด G นะคะ กด B นะคะ แล้วก็เลือกนะ พื้นผิวด้านล่างตรงนี้นะคะ จากนั้นกด Alternate นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนมุมกล้องนะ กด Alternate แล้วก็กดเมาส์กลางนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมุมกล้องแบบนี้นะ แล้วก็ทำการ snap ได้เลยเนาะ นี่อยากจะให้อยู่ด้านบนนี้ หรือว่าอยู่ตรงกลางแบบนี้ก็ได้นะ นิชาก็จะจัดการคลิกซ้ายนะคะ เรียบร้อย โอเค อ่ะ ทีนี้นะคะ นิชาจะเลือกนะคะ โมเดลของเราเนี่ยแบบ multiple เนาะ อ่ะ เลือกหลายๆ หลายๆ อันแบบนี้นะคะ ทีนี้อยากจะรู้ว่ามันจะสามารถ snap วัตถุหลายๆ วัตถุพร้อมกันได้หรือเปล่าเนาะ อ่ะ นิชาก็จะทำการกด G นะ แล้วก็กด B นะคะ ทีนี้ก็กด Alternate นะ นิชาอยากจะ snap ตรงนี้นะคะ อ่า คลิกเข้าไปแบบนี้เนาะ แล้วก็เลื่อนขึ้นมา นี่เห็นไหมเห็นไหม มัน snap ที่พื้นพอดีเลย ลองดูที่หน้าต่างทางด้านขวานะคะ สะดวกมากๆทีเดียวนะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะเลือกหลายๆวัตถุในการ snap ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติใหม่นะคะ ใน Blender สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับนิชาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย